ช่วงแอบถ่ายนะคะกราบสวัสดีท่าน FC ท่านลูกค้าใจดีค่ะตอนนี้ช่างอรัญเรียกดิฉันมาคอนเทนต์นะคะ แล้วก็ยังไม่พร้อมเลยนะคะ ช่างอรัญ ช่างอรัญไป
สวัสดีครับ
ดิฉันนึกว่าจะเอามีดแทงคางตัวเอง มา3 เล่มเหรอจ้าวันนี้
อันนี้มี
งั้นอัน
ให้ชมอยู่3 เล่ม
ค่ะเล่มที่1
ฮะ
ถ่ายภาพนิ่งก่อนไงคะ
เอาภาพนิ่งเหรอ
ระหว่างที่ช่างอรัญยังไม่ได้วัดช่างวัดตวง
เอาเดี๋ยววัดไปด้วยวัดไปด้วยเลยไหม
ค่ะได้ นี่เล่มที่2นะคะ แล้วก็นี่เล่มที่3มาช่างอรัญไปอยู่ที่เก้าอี้เลยเพราะตรงนี้แสงเยอะเกิน จ้ะ
ไหน
ตรงนั้นแหละ
ตรงนี้
แล้วก็เอื้อมเอาโอ้ได้ไหม
เอื้อม
กำลังนวลตา
กำลังนวลๆเลยฮะ
กำลังจะนวลตาเอ๊ะหรือว่ามืดไป
มา เหรอ
เดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยวได้ไหม
ทดสอบได้อยู่สวยสวยสวย
สวยนะครับ
ไม่วิ่งเกิน
สำหรับเล่มนี้เป็น <coughs> มีดสำหรับมีดพกนะครับเหล็ก
โชว์ก่อนค่อยวัดเนาะ
วัสดุเป็นเหล็ก N695 นะครับด้ามเป็นเขาควายนะครับด้ามเป็นเขาควาย
ค่ะ
<laughs> ปิดท้ายเขาควายนะครับอันนี้เล่มนี้ เป็น
ควายควายควายนะคะ
งาน
ค่ะ
ยังไงดีอะพูดยังไงดีอะ มันเหล็กมันมีเท่านี้แหละแล้วก็ทำได้ชิ้นเดียวนะสั่งอีกก็ไม่ได้
ไม่มีเหล็ก
สันบนจะเป็นช่วงเป็น hollow นะครับสันล่างเป็น V flat <laughs> ล่างเป็น V flat บนเป็น hollow นะฮะทิ้งผิวสองสีเห็นไหมฮะเห็นชัดไหมสองสี
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวดูก่อนจ้ะ
นะฮะ ทิ้งสองสีนะครับ
ราคา
ราคาเล่มนี้ปกติมันจะ 2,550วันนี้รับไปเลยครับ
ค่ะ ราคาไม่ปกติอ่ะ
2,000 ไม่ปกติวันนี้
<laughs>
2,250แล้วก็สั่งอีกไม่ได้นะครับทรงนี้
ค่ะ
ไม่ได้ทำไม่ได้แล้ว
เพราะไม่มีแล้ว
เหล็กไม่มีสันกลางลืมบอกไปนะครับความกว้างความยาวนะฮะ
ค่ะ
ความยาวอยู่ที่4 นิ้วนะครับ
ค่ะ
ความกว้างอยู่ที่ 1.1 นิ้ว ด้ามอยู่ที่4 นิ้วนะครับ
อ่าฮะ
สันกลางหนาอยู่ที่7 มิลนะครับ
นั่นแหละ
นี่แหละ
ที่จะบอกว่า
คือสันกลางตรงนี้7 มิล
มันไม่มีเหล็กตรง7 มิลนี่แหละ
มันไม่มีเหล็กตอน7 มิลนี่แหละครับ
ค่ะพอมันเหลือแค่นี้แหละเหล็กก็เลยมาทำได้แค่นี้แหละเหล็กใช่ไหมคะ
สันกระดูก กลาง ครับ พร้อมฝักนะครับ 2,250 ลงส่งครับ
ค่ะนี่ราคาไม่ปกตินะคะ
ราคาไม่ปกติ
ค่ะ เล่มที่2ค่ะ
เล่มที่2มาครับ
ว้าว
ว้าวงานเงาเลยใช่ไหมครับ
อันนี้ญี่ปุ่นใช่นะคะ
อันนี้เหมือนญี่ปุ่นนะครับเหมือนตะโตะญี่ปุ่นแต่หัวไม่ใช่นะครับ
ค่ะ ใช่ เป็นกันอะไรคะ
ไม่รู้มัน <laughs>
ค่ะ ทำไม่เคยเหมือนนะคะ
ทำไม่เคยเหมือนครับวัน วัสดุเหล็ก N695 เช่นเดียวกัน
คุณไม่เสียบโชว์ก่อนเหรอ
เอาเดี๋ยวค่อยเสียบตอนท้ายก็ได้ วัสดุเหล็ก N695 เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ใบมีดจะยาวอยู่ที่6 นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ 1.1 เช่นเดียวกันนะครับ ด้ามยาวอยู่ที่ 5 นิ้ว สันหนาที่ 4 มิล เล่มนี้ปกติก็ 2,800 หรือ 2,900 เนี่ยฮะ
ค่ะแล้วไม่ปกติเหรอคะ
ไม่ปกติ
เอ๊ะรู้สึกจะไม่ปกตินะคะวันนี้
วันนี้เหลืออยู่วันนี้ไม่ปกติเหลือเยอะ
ค่ะ
เหลืออยู่ 2,550 นะ
ค่ะ
2,550 พร้อมฝักมันเป็นฝักไม้มะลิทั้งชุดนะครับเล่มนี้
ค่ะ
เป็นไม้มะลิทั้งชุด
ช่างรันวางตรงนิ่งๆให้ดิฉันแป๊บหนึ่งเพราะว่าลายมีดลายไม้ไม่เห็น
อ๋อลายไม้ไม่เห็น
ค่ะมันมืดไปกับแสงหมดอย่างนี้จะน่าจะเห็น
เห็นชัดไหม
ดิฉันจะบอกว่า
นี่
มันไม่ปกติ นะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าทำอีกไม่มีแล้ว
ไม่มี
ก็เลยว่าเอามา ไม่ปกติซะเลย เดี๋ยวนี้เห็นชัดค่ะ
นี่ครับ
โอเคเลยนะคะผ่านไป
ครับ
เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้
ด้ามและฝักเป็นไม้มะลินะครับชุดนี้
ค่ะ ราคาไม่ปกตินะคะเท่าไหร่นะคะ
ราคาไม่ปกติ 2,550 ไม่ปกติ
โอเคค่ะลดแล้วนะคะลดแล้ว เล่มที่ 3ค่ะ
<laughs> มาเกรดพรีเมียมหน่อย
ค่ะ
เล่มนี้เป็นเหล็ก K353
อ๋อ
เล่มนี้ฟันจัดหนักได้นะฮะฟันหนักฟันอะไรได้เลย
เพราะมันเป็นเหล็กแข็งนะคะ
เป็นเหล็กแข็งสามารถฟันได้
สมาร์ทนะคะ
สามารถ
ค่ะค่ะ
แล่ปาดซอยก็ได้ครับเพราะว่าเป็น ทำได้แก้มให้บางมาก
อ๋อ
แต่ว่าหนักจะเป็นล้มต้นไม้ทั้งต้นกันแล้วแต่ท่านนะครับท่านมีแรงฟัน
ค่ะไม่เป็นไร ฟันเป็นเดือนนะคะค่ะ
<laughs> ก็ <laughs> เหล็ก K353 เล่มนี้ใบจะยาวอยู่ที่ 6.1 นิ้วนะครับใบยาวที่ 6.1 นิ้วนะครับใบกว้างอยู่ที่ 1.2 ด้ามยาวอยู่ที่ 5 นิ้ว สันหนาที่ 4 มิลนะครับ กาดเป็นสแตนเลสนะครับกาดเป็นสแตนเลส ด้ามเขากวางคัดเกรด A นะฮะ
ค่ะ
เริ่มนี้เป็นเกรด A เลยนะครับเขากวาง
ราคา
เป็นเนื้อเห็นสังเกตดูนะฮะเนื้อกวางล้วนๆจะไม่มีโพรงนะฮะจะไม่มีโพรง
ค่ะ อ๋อเขาตัน
เป็นเขาตันนะครับ
และเป็นไม่ใช่เขาชิ้นเดียวนะคะ เอามาหนึ่งข้าง
แล้วก็ไปหาอีกข้างหนึ่งมาใส่
ผ่าทิ้งไปอีกข้างหนึ่ง แล้วไปเข้ามาให้เท่ากันจริงค่ะแต่ว่านี่เราพูดจริงนะคะเราไม่ได้พูดเป็นเรื่องตลกนะคะ
ไปหาอีกข้างหนึ่งมาใส่ กว่าจะได้เล่มนี้มานะครับ
ค่ะ
โอ้โห
ราคาก็เหมือนกับว่าเราซื้อเขาคู่เลยนะคะ
เหนื่อยครับ ปกติเล่มนี้ราคาผมเคยขายอยู่ที่ 15,500 บาท
ค่ะ แล้วราคาไม่ปกติแล้วคะตอนนี้
วันนี้ไม่ปกติ
โอ้ค่ะ
เหลืออยู่ที่ 12,500 บาท
ตอนนี้นะคะ
ครับตอนนี้นะครับ
ค่ะ
12,500 บาทรวมฝักนะครับฝักเป็น หนัง นะฮะเป็นหนังควายแท้ครับอันนี้นะครับเป็นหนังควายแท้ๆ <laughs> ควายใส่ไข่ไม่รู้
หนังอะไรคะ <laughs> ช่างรัน ดิฉันจะบอกว่า 3 เล่มเนี่ยทำไมทำราคาไม่ปกติเพราะมันใกล้ปีใหม่
มันใกล้ปีใหม่แล้วเราก็ไม่เป็น
ก็เลยลด ให้เฉพาะคลิปนี้เนาะ
ก็ ช่างก็สมองไม่ค่อยปกติแล้วครับช่วงนี้
ค่ะ
ใกล้ปีใหม่ละจะหาเรื่องหยุด
อ่า
นะครับ 12,500 บาทรวมส่งนะครับ
ค่ะ
ท่านไหนสนใจก็ทักมาโทรมา
วางให้ก่อนได้ไหมคะ
add ไลน์มานะครับ
วางให้ก่อนนะคะค่ะเอาบรรยายไปค่ะ
เดี๋ยว add ไลน์เข้ามาแล้วก็จะขึ้นเบอร์โทรให้ที่หน้าจอนะครับ เป็นงานเงากระจกเลยนะครับนี่ครับเงากระจกเลยนะอยากเห็นพุงแม่ค้าไหมครับ
อืมใช่ค่ะ อาเขม่าก่อนค่ะ
<laughs> นะฮะ
อีกด้านนะคะ
อีกด้านนะฮะ
ค่ะพลิกค่ะพลิก เอามือออกสิคะเห็นแต่นิ้วมือค่ะ
เห็นหน้าแม่ค้าแล้ว
เออเขม่าอีกรอบค่ะ
เห็นพุงเห็นพุงก็ได้เอา
อ่ะ เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้นะคะ
ขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ
ค่ะ
ครับผมสำหรับ EP นี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
จะเป็นพระคุณยิ่งนะคะ
จะเป็นพระคุณอย่างมากเลยนะครับผมแต่ที่แน่ๆอย่าลืมโทรมานะครับขึ้นเบอร์โทรให้
ค่ะ ค่ะ อันนั้นจะเป็นพระคุณยิ่งค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ